อตีตังขันธาติกถา ว่าด้วยอดีตเป็นขันธ์เป็นต้น สามร้อยแปดสิบเก้า ปรวาทีถามว่าอดีตเป็นขันธ์หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าอดีตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า อดีตเป็นอายตนะหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าอดีตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่าอดีตเป็นธาตุหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าอดีตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่าอดีตเป็นขันธ์ธาตุอายตนะหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าอดีตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สามร้อยเก้าสิบ ปรวาทีถามว่า อนาคตเป็นขันธ์หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าอนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่าอนาคตเป็นอายตนะหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าอนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า อนาคตเป็นธาตุหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าอนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า อนาคตเป็นขันธ์ธาตุอายตนะหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า อนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น